ชัดไหมฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีครับวันเสาร์นะฮะ อันนี้ เจ้าถิ่นท้ายลองกับในเครือแสงจันทร์ช็อปนะครับ ขอเรียนแจ้งใช้ช่อง เจ้าถิ่นท้ายลองเพราะว่า FC เยอะแล้วก็ มัวลงไปที่ทางเพจ เดี๋ยวค่อยแชร์จากเจ้าถิ่นท้ายลองไปที่เพจนะครับ ตัว ShipSmile Service สาขาสี่แยกอินโดจีนขอแจ้งทราบว่า ท่านใดที่เป็นลูกค้าของ DHL แล้วก็ของ Flash Expess นะครับ ทุกบริษัทแหละก็มีอะไรที่แตกต่างคล้ายๆกันแล้วก็เรื่องของการขนส่งนะครับ ก็ถ้าสินค้าเยอะก็อารมณ์อร่วยกันเนอร์แล้วก็ตอนนี้พอดีจะแจ้งว่าในโซนอินโดจีนนะครับ 0953565026 ใน ร้านแสงจันทร์ช็อปก็จะเป็น ShipSmile Service แล้วก็ในเครือ เป็น partner กันกับ Flash Express นะครับ ประกาศพอดีทำเราสงสัยว่าใช้ เจ้าถิ่นท้ายลอง มานานทำไมไม่เอาตัวเจ้าถิ่นอะประกาศให้ทุกท่านทราบว่าทำอะไรอยู่สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับ ก็เลย ไปทางเพจแล้วคนเขาไม่ได้เป็นแฟนเพจเขาไม่ได้เป็นกดไลค์กดแชร์ไม่ได้เป็น FC นะครับ ก็เลยขออาศัยช่องเจ้าถิ่น สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม สบายดีครับผม สดชื่นครับผม เม้นสดชื่นแจ่มใสทุกวันครับผมงานมีทุกวันครับขอบคุณครับขอพรต่างๆนะที่ให้มาก็ตอนนี้ขออนุญาตใช้ช่องใช้ Facebook จริงๆ Facebook เนี่ยเป็นการบล็อกการมองเห็นเนาะทุกคนก็เข้าใจตรงกันนะวันนี้ ก็จะชี้แจงว่า <coughs> ในโซนสี่แยกอินโดจีนสามารถเข้ามาส่งได้ถึง 2 ถึง 3 ทุ่มนะครับ อย่าให้เกินเวลาเคอร์ฟิว5 ทุ่มนะครับแล้วกล่องอะไรก็เรามีตอนนี้เราก็พร้อม ทั้ง Flash Express แล้วก็ DHL ก็ นำมาใช้แล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวต่อไปเรื่องระบบเก็บเงินปลายทางกับ COD เดี๋ยวจะชี้แจงแล้วก็แจ้งแถลงไขแล้วก็รายละเอียด ถ้าเป็นโปรไฟล์หลักแล้วก็โปรไฟล์งานหลักๆ ก็จะนำไปไว้ในเพจเขาเลย ShipSmile Service นะครับ ก็ได้เป็นกิจจลักษณะแล้วก็เป็นทางการหน่อยนะครับ ก็ พันนี้โมกสีโอเค ก็วันนี้มีปานบุรีนะครับอะไหล่ยนต์แล้วก็มีที่ อะไหล่ยนต์อะไรของหนักไม่เกิน 50 กิโลนะครับ เราพร้อมมีตัวชงตาชั่ง 60 กิโล เป็นท่าม่วง วันนี้มีอะไหล่ยนต์จากดอนทอง ลูกค้าดอนทองนะครับ บอกว่าสมัย เริ่มต้นของ Flash Express เนี่ยก็ ยังไม่บูม แล้วก็เขาสามารถเข้าไปรับชิปปิ้งที่ Pick Up เขาเรียก Pick Up กับชิปปิ้งเนาะเข้าไปรับสินค้าที่บ้านลูกค้าได้ แต่ตอนนี้เรียนให้ทราบว่า ช่วงโควิดเนี่ยการส่งสินค้ามันจะเยอะแล้วก็ทำให้รถ ที่เป็น partner แล้วก็ subcontract เนี่ยเข้าไปรับสินค้าไม่ทันก็ขอเรียนแจ้งทราบว่าให้มาใช้บริการที่ร้านแสงจันทร์ช็อปข้างธนาคารธกส.สาขาสี่แยกอินโดจีนปากทางออกนะครับปากทางออกของบขส.ขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะก็ลูกหลานทำมาหากินนะครับพรอันนี้ก็จะเข้าสู่เดือนเกิด ก็เป็นวันที่เราต้อง speed เต็มที่แล้วครับแล้วก็ เงาทุกอย่างก็เงาคือพละนะฮะแล้วก็ ลูกค้าในโซนนี้ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่โคกช้างชินราบที่เนี่ยเราบูมทั้งหมดเราก็สามารถให้ราคากล่องพัสดุที่ราคาพิเศษนะครับราคาโรงงานเลยแล้วก็มีกาวเทปแล้วก็เรื่องของ การห่อลูกค้าทุกท่านที่เป็นมือใหม่ของ online market การเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยบางท่าน ยังไม่ทราบว่าเอ้ยไอเม่นไอวีรพงษ์แสงจันทร์เจ้าของ ShipSmileServices เนี่ย หรือว่าไม่ใช่ก็คือ มันทำอะไรทำรีวิว YouTube หรือมีธุรกิจอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือตอนนี้มีการส่งสินค้าแล้วก็มีร้านโชห่วยแล้วก็มีถ่ายเอกสารมีปริ้นสีมี AA มีอะไรทุกอย่างตอนนี้เราจะมาบอกเล่า90ว่าเราทำอะไรบ้างนะฮะครับผม อะไรนะฮะ โอเค อย่างเดียวเนาะ ก็ขออนุญาตครับพอดีถ่ายไปด้วยไลฟ์ไปด้วยแล้วก็ โทษครับไมค์มันจะหล่นตัวนี้ก็สั่งได้นะครับ100 กว่าบาท150นะครับไมค์สายยาวเมตรกว่า ขายหมดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะนำเข้าไป ไว้ในแสงจันทร์ช็อปทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นสินค้ากาแฟตอนนี้ แพนด้าเขาให้ร้านค้าร้านโชห่วย หรือว่าอย่างผมขายน้ำพริกเนี้ยน้ำพริกพ่อสั่งได้นะน้ำพริก อย่าไปส่งถึงบ้านเลยครับ25 บาท4 กระปุก100นะครับน้ำพริกตาเจ้าถิ่นนะครับพริกผัดสูตรคุณยายนะครับเจ้าคุณยายใส่กากหมูใส่อะไรก็กินกับแตงกวาผัก ถั่วฝักยาวถั่วพูอะไรได้หมดนะฮะก็สามารถตอนนี้ก็มีเคแมนที่หลักๆก็มีสบู่สมุนไพรพิพชาแล้วก็กล่องแล้วก็ ทุกอย่างที่ขายได้ฮอมดี้นะครับแล้วก็ตะกร้า อันนี้เราจะแจ้งไว้ก่อนว่าสี่แยกอินโดจีนไม่ว่าจะเป็นบ้านป่าดอนทองหนองกวางลีน้ำดำ วังพิกุลนะครับ สมอแข สมอแคง ดงจันทร์ แล้วก็ทางโซน วิไลสงฆ์ โซนนี้ครับตอนนี้ย่านนี้แล้วก็โคกช้าง ดงประโดก แล้วก็ โซนนี้นะครับภาย อะไรตาลสุวรรณ ตั้งแต่โคกช้างครึ่งของโลตัสมาเนี่ยยังขนส่งบริษัทขนส่งจะไม่มีฉะนั้นตัวเรา support ได้ถึง2 ถึง 3 ทุ่มนะครับ2 ถึง 3 ทุ่มเพราะร้านปิด5 ทุ่มตามเวลาเคอร์ฟิวตอนนี้ก็เมื่อวานศบคก็ประกาศปลดล็อกหลายๆธุรกิจแล้วครับแล้วก็อย่าเขาเรียกว่าการ์ดอย่าตกนะครับการ์ดอย่าตกก็คืออย่างผู้ว่าบอกว่าทำ MV ออกมาว่าการ์ดอย่าตกแล้วก็ให้สวมแมสฉีดเจลแอลกอฮอล์อะไรพวกนี้เรามีครบ support อยู่แล้วที่ร้านมีทั้งแมสทั้งสเปรย์แอลกอฮอล์ แล้วก็มีฉากฟินตัวนี้ครับบัง ก็อภินันทนาการจาก ตัวรีโอโซดานะครับแล้วก็มีไทยชนะ นะครับก็ขออนุญาตใช้ช่อง Facebook เนี่ยบอกว่าเราทำมีแบบชำระเงินแบบ QR Code แล้วก็ แบบ KBank พวก พร้อมเพย์ QR Code แล้วก็ True Money นะครับตัวนี้ยังไม่ได้เอาพอยต์ถ่ายเอกสารไอเทลฟี่ส่งไปเลยแล้วก็มีสบู่สมุนไพรพิมชานะฮะก็บอกไว้ก่อนบางทีร้านเราพัฒนาไปถึงไหนแล้วก็ไม่เคยได้ใช้ช่องเจ้าถิ่น มัวแต่ไป present ให้คนอื่นแต่ทำไมเขาก็มีเพื่อนตีมาเอ้ย FC มึงเต็มอยู่ที่ Facebook มึงไม่เอา Facebook เจ้าถิ่นท้ายลองไลฟ์ว่าแล้วก็คอยแชร์ไปที่เพจเพราะว่าคนเขาไม่รู้จักเพจผมจะมีเพจชิปสมายเซอร์วิสแสงจันทร์ช็อปอะไรพวกเนี้ยสบู่สมุนไพรพิมชาเงี้ยเขาไม่มีใครรู้จักเขาบอกเฮ้ยมึงเอา Facebook เจ้าถิ่นแหละที่มึงไปรีวิวว่าทำให้เขาฟรีๆทั้งหมดเนี่ยมาไลฟ์แล้วก็บอกเขาเลยว่ามึงขายอะไรอยู่มีกล่องนะครับทุกไซส์ตั้งแต่ 00 AA 2A 2C ตอนนี้เราไม่ใช่บ้าลงเพราะว่าส่งทุกวันแล้วก็มีลูกค้าเข้ามาทุกวันอย่างเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าจากดอนทองบ้านป่าใกล้ๆเขตรอยต่อวัดโบสถ์ก็บอกว่าปกติอาจจะมีรถเข้าไปรับแล้วตอนนี้ตอนช่วงโควิดเนี่ยรถเขาไม่ทันแน่นอน 4-5 ทุ่ม เขาก็ยังไม่แยกสินค้าไม่ทันเพราะว่าอย่างลูกค้าต้องเรียนให้เข้าใจว่าปกติเขาจะ คัดแยกสินค้าเนี่ยได้ถึงเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองได้แต่ตัวคลังสินค้าตามแต่ละจังหวัดนั้นถูกล็อกเคอร์ฟิวไว้ว่าไม่เกิน5 ทุ่มฉะนั้นพนักงานก็ต้องกลับบ้านก่อน5 ทุ่มเช่นกลับตอน2 ถึง 3 ทุ่มแล้วก็รถไม่สามารถคัดแยกพัสดุได้ต่อแล้วก็ตัวแยกได้แค่ไหนแค่นั้นแล้วเขาถึงรถใส่เทรลเลอร์ก็เข้าไปที่ส่วนกลางที่กทมกทมเขาก็บอกว่าเข้าไปไม่ถึงในกทมเขาจะมีตัวคลังชั่วคราวออกมาเช่านะครับอยู่ตรงอยุธยาดังนั้นตัวรถที่อยู่ในกรุงเทพต้อง มาชิปปิ้งมา มาขนมาคัดแยกสินค้าของลูกค้าเนี่ยที่อยุธยาอีกรอบนึงเพื่อจะเข้าไปในตัวกรุงเทพถามว่าปกติกรุงเทพเนี่ยจะอยู่1วัน ถึงจะได้รับสินค้าแต่ตอนนี้1 ถึง 2 วันตีละ2วันเพราะว่ารถจากข้างในรถจากข้างนอกจะเข้าไปในกรุงเทพไม่ได้ป้องกันและคัดแยกการ social distancing ก็คือการติดเชื้อดังนั้นเรียนให้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนมันเร็วมันไม่มีโควิดแต่ตอนนี้มันช้าเพราะว่ามันมีการคัดกรองเป็น step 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 จังหวัดสู่จังหวัดสู่ศูนย์กลางสู่ภาคสู่ center นะมันจะทำให้ช้าลงเรียนให้ทราบก่อนนะว่าเฮ้ยไปโวยวายเดี๋ยวก็ดราม่ามีคลิปนู่นคลิปนี้ขายพนักงานล่าช้านู่นนี่นั่นต้องเข้าใจว่าช่วงนี้มันมี step การขับรถการใช้ความเร็วมันก็ กล้องจับความเร็วมันยังทำงานอยู่ปกติกรมทางก็ยังทำงานปกติทางหลวงก็ทำงานปกติแล้วก็จะมีขนส่งทำงานปกติทุกอย่างโดนสายตาจ้องมาที่ตัวรถทุกเวลาวินาทีนั้นความเร็วมันทำได้แค่90นะครับเรียนลูกค้าให้ทราบก่อนว่าก็ต้องเข้าใจและช่วยเหลือกันไทยนะครับต้องชนะแล้วก็ไทยช่วยไทยแล้วก็ของเข้าไทยชนะที่การสอบรถแคซีโค้ดรถบนลงแอปพลิเคชันก็เข้ามาการประเมินการคัดกรองมาตรฐานความคุ้มครองได้รับบริการนะครับบริการสแกนเพื่อเช็คอินเข้าร้านหรือเช็คเอาท์เช็ค เข้าเช็คออกได้แล้วก็ประเมินสุขลักษณะนะครับตรงสบคเนี่ยนะฮะ www ไทยชนะต้องเป็นภาษาไทยนะครับนั้นก็เราร่วมด้วยกันอย่าประมาทบอกว่าการจะตกผู้ว่าบอกว่าการจะตกพอการไม่ตกเราก็จะปลอดภัยทุกท่านนะครับก็ เรียนให้ทราบว่า ด้านหน้าเราไม่มีป้ายเพราะว่าตอนนี้เราไลฟ์เพื่อให้รู้ว่า ร้านมันอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้ลูกค้าเขาก็มาชะเง้อตอนนี้เราบอกได้เลยว่ารถมานะ บอกได้เลยว่าตัวทุกอย่างไม่ได้อยู่ปกติหมายความว่าโควิดมาอะไรมาทางภาษีหรือปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ได้คำนึงถึงตรงนั้นนะครับเขาคำนึงถึงว่าเขาจะเก็บได้เท่าไหร่การเก็บเข้าตัวคลังได้เท่าไหร่แล้วภาษีที่ใช้ไปเท่าไหร่ฉะนั้นป้ายตรงนี้ผมโดนแค่ อะไรนะ3 เมตร1 2 3 4 เมตรสูง2เมตรนึงประมาณ1.80 เมตรแล้วก็มีป้ายอย่างเงี้ยแล้วก็มีธงญี่ปุ่น ปีนี้ปกติปีที่แล้ว890นะครับปีนี้โดนไป 8,500 ผมรื้อเลยผมบอกอบตบอกฝ่ายภาษีท้องถิ่นบอกว่าผมไม่มีตังค์นะครับเพราะว่า เราต้อง save ตัวเองทั้งหมดนะครับแล้วก็เจ้าหนี้เจ้าสินก็ไม่ได้ลดละเขาก็ทวงทุกวันนะครับนั้นฉะนั้นการขายของเราก็ต้องมีไลฟ์มีอะไรทุกอย่างเพื่อให้เราอยู่รอดและปลอดภัยดังนั้นผมก็กระจองงองแจ้งข่าวไว้ว่าเรา ทำทุกวัน2 เดือนที่ผ่านมาไม่เคยหยุดปิดตามเวลาปลั๊กตู้เย็นถอดตามเวลาค่าไฟก็ไม่ได้ลดละปกติเนี่ย1ตู้นะครับนี่บอกเป็นแชร์เป็นประสบการณ์ครับ1ตู้2ตู้3ตู้4ตู้5ตู้แล้วตู้เย็นข้างในตู้ไม่มีแอร์นะครับ โดนไปปกติตอนนั้นมีขายปิ้งย่างมี ขายอะไรนะ ขายปิ้งย่างมีเตาไฟฟ้าได้ถึงตี 2ปิ้งตลอดปิ้งเนื้อย่างบางเอ็มปิ้งลูกชิ้นฮอทดอกแหนมค่าไฟ 3,900 แต่ตอนเนี้ยตู้นี้เสีย เป๊ปซี่เสียนะครับ เสียรอมาเคลม1 อาทิตย์แล้ว แล้วก็ ตู้นี้ ตู้โค้กแล้วก็ตู้แช่เบียร์วุ้นตู้ไอติมการร้อนถอดปลั๊กแล้วก็มีคอมพิวเตอร์รอไป 8,900 ครับพี่น้องไฟฟ้าไม่ปานีไม่ได้ปานีแล้วก็ไม่มีผมร้านผมก็ยังไม่ได้ชดเชย การใช้ไฟฟ้า หม้อ15 แอมป์บอก ไม่ได้ลด ก็ต้องขยันมากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่านะครับเพราะว่าบ้านก็ยังอยู่ในศาลอยู่แล้วก็ยังไปดำเนินคดีกันอยู่แล้วก็ไปขึ้นนะครับไปประนอมหนี้ไปเจรจา นะครับก็รองวดนี้แม่จะให้สักงวดไหมนะครับสัก4-5 แสนก็ได้มาทุเลาเบาๆลงนะครับก็แจ้งให้ทราบก็คือใช้ช่องทางนี้นะครับเป็นการกระจายข่าวว่า เราทำทุกวันแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ในโซนที่บอกนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนสี่แยกอินโดจีนสโคปที่อินโดจีนเนี่ยประมาณถึง ดงประโดกแยกซีพีวังวิกุลดงจันทร์นะครับคลองเมืองคลองเป็ดทางโน้นไล่มาวิไลสงฆ์ไล่มาทางโซนโคกช้างไล่มาทางนี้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 แล้วก็ตาลสุวรรณแล้วก็ดอนป้าป่าดอนทอง แล้วก็หนองกวางลีน้ำดำมาใช้บริการที่ผมได้ครับขอบคุณมากครับอย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยครับรักกันชอบกันก็อย่าทิ้งกันนะครับขอบคุณมากครับเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผู้จัดการบริษัทนิสสันฟินิคคาร์จังหวัดอุทัยสวัสดีครับวิทูลเพชรเปี่ยมครับใครสนใจจองรถจองลาได้เข้าไปที่นิสสันฟินิกอุทัยนะครับเงื่อนไขรองรับทุกเงื่อนไขแล้วก็ทุกประเด็นแล้วก็ของแถมมากมายนะครับเราไลฟ์สดกันทุกวันที่นู่นนะฮะที่ฟินิคคาร์อุทัยธานีอย่าลืมนึกถึงนิสสันนึกถึงฟินิคคาร์มี2สาขานะครับจังหวัดอุทัยธานีและจังหวัดชัยนาทเปิดสาขาใหม่โชว์รูมสวยงามมากถ้ามีโอกาสผ่านไปก็จะไปไหว้เจ้านายแล้วก็ไปหวัดดีผู้จัดการสาขานะครับฟินิคคาร์อุทัยนะจ๊ะน้องค่ะ คิดถึงอุทัยยังลงคลิปไม่หมดเลยนะครับ โอเคอย่าลืมถ้าเข้ามาไม่ถูกก็โทรเข้ามาที่ 0953565026 0953565026 0953565026 แล้วก็ Line ID นะครับนี่ ยังไม่ได้ทานกาแฟเลยนะ ก็กลับหน่อยนะครับ เดี๋ยวกลับภาพให้ดู จะแจ้งแบบให้ชัดๆชัดเจนเรามีทั้งแมสผู้ใหญ่แมสเด็กมีครบหมดเริ่มต้นที่ราคา15 บาทเดี๋ยวจะทำราคาเดือนเกิดจะทำราคาเกิดวันที่8หรือพ.ศ. 19นะจะทำราคาแมสราคาพิเศษในเดือนเกิดทั้งเดือนแล้วก็มีคาบเกี่ยวกับ ระหว่างเดือนพฤษภาคมนะครับก็2เดือนรวมกันนะครับแล้วก็จะทำราคา เขาเรียกอะไรแมสเอื้อแมสไม่ทิ้งกันแล้วกันแมสใจบุญแล้วกันก็จะทำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้บิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้วนะครับทั้งบิดาและมารดานะครับมารดาเสียไปเมื่อวันที่16มิถุนาก็จะทำบุญทั้งเดือนเลยครับแมส ใจบุญ แมสใจบุญแม่พยุงอะไรเงี้ยนะครับตอนนี้ก็แสงจันทร์ช็อป ID นะครับ shangchan.shop แล้ว QR code อย่างนี้รูปลักษณ์แบบนี้แล้วก็เข้าไปที่เว็บไซต์ได้ครับแสงจันทร์ช็อปตัวเดียวกันแล้วก็ตอนนี้ข้อดีเข้าไปที่ Shopee แล้วนะครับ Shopee ก็มีเปิดร้าน Shopee ของตัวแสงจันทร์ช็อปแล้วนะครับก็เข้าไป training กับตัว SME ออนไลน์นะครับ SME Marketing ออนไลน์ก็เป็นลูกศิษย์ของ SME Marketing ออนไลน์จังหวัดพิษณุโลกไปแล้วนะฮะก็เราเปิดขายที่ Shopee แล้วนะครับแล้วก็ ใน Lazada มีนะครับ Seller แล้วก็ทุกอย่างทุกแอปพลิเคชันตอนนี้กำลังปรับตัว แพลตฟอร์มใหม่ทั้งแสงจันทร์ช็อปจะเข้าตัวแพลตฟอร์มใหม่เข้าสตาร์ทอัพแล้วก็ทุกอย่างที่เป็นระบบดิจิตอลเรานำมาใช้หมดนะครับผมคนเดียว สู้เว้ยสวัสดีครับ 0953565026 0953565026 0953565026 แสงจันทร์ช็อปสวัสดีครับ ShipSmileService สาขาสี่แยกอินโดจีน เจ้าถิ่นท้าให้ลองชีวิตแบบ360องศาแสงจันทร์ออนไลน์ทำงานให้ได้เที่ยวเที่ยวได้งานตอนนี้ไม่ได้เที่ยวก็ทำงานอยู่ที่บ้านก็เหมือนได้เที่ยวทุกคนได้ท่องไปในโลก360องศา ในแสงจันทร์ออนไลน์นะครับ Street View Local Guide นะครับ Street View Local Guide แสงจันทร์ออนไลน์เป็น Street View Local Guide ตอนนี้มียอดผู้ชมใน Local Guide และ Street View ที่บ้าทำที่หมุนหมุน360องศาบ้า หมุนแบบอ้วกๆเนี่ยตอนนี้ได้รับเป็นเอเจนซี่แล้วก็เป็น partner ให้กับ Google เป็นลูกหม้อให้ Google แล้วก็คือเรียนสายโยธาวิศวกรรมโยธาก็ไม่ได้ทำงานไม่ได้รับเหมาก็สามารถใช้เพราะว่าโยธาเนี่ยมาเกี่ยวเนื่องเกี่ยวกับทางที่ถนนแล้วก็ พลังงานธรรมชาติแล้วก็ แก๊สหุงต้มอะไรพวกนี้ในถ้าหลักสูตรถ้าทุกคนเข้าใจก็คืออยู่ในสาขาวิชาชีพโยธาทั้งหมดสามารถตรวจสอบก๊าซหุงต้มอะไรได้หมดแล้วก็เซ็นแบบเซ็นอะไรได้หมดแล้วก็ตอนนี้เราก็เลยใช้วิชาชีพของเรามาทำ Street View แล้วก็ได้ผลดีตอนนี้เข้าไป15ล้านวิวแล้วครับพาบ้าทำมาอยู่ประมาณ3ปี ใช้ในชื่อแสงจันทร์ออนไลน์นะครับมีลูกค้าไม่ว่าจะเป็นไก่ย่าง ภูเรือนะครับไก่ย่างรสเด็ดตอนนั้นก็ไปทำให้เขาหลักหมื่นเหมือนกันทำทางเข้าทางอะไรแล้วก็ทางร้าน Street View อยู่ประมาณ15 12จริงๆตกลงกันที่10จุดผมไปทำให้12จุด แล้วก็เขาไปให้รีวิวด้วยแล้วก็ มีที่ชินบุระนะครับขนมจีนก้ามปู มีที่ไผ่หวานมีประมาณเกือบหลายงานแล้วฮะ แล้วก็ยังไม่ได้ไปทำที่เขาค้อเพชรบูรณ์ให้เพื่อนอีกนั่นก็อยู่ประมาณ 3,000 ถึง 4,000 ก็ยังไม่ได้ไปนะมันติดโควิด ก็ตอนนี้ก็เล่นอยู่ที่บ้านก่อนไลฟ์สดโอเคสวัสดีครับ วีรพงษ์แสงจันทร์ผมเม่นแสงจันทร์ บ๊ายบาย ขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะเอาแสงจันทร์ช็อป ไลฟ์ clearing เลยนะครับเดี๋ยวเอาล็อตใหม่เข้า นะฮะเดี๋ยวเอาล็อตใหม่เข้านะครับหูฟังสายชาร์จ power bank ตัวนี้เดี๋ยวเปลี่ยนซีรีส์เปลี่ยนใหม่นะครับขอบคุณครับ